ครับตอนเป็นนักสู้ยิงครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมารอบเดือนเลยครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ตัดสินใจครับ
อ๋อที่ปิติชัยกรุงเทพเลยนะ
ครับ
มีใครเป็นคู่ป้าคู่ซ้อมเราครับอยู่ที่ตอนนี้
ก็สามารถสำเร็จครับ
ก็เพื่อพี่ๆในค่ายเพื่อนๆในค่ายช่วยกันเหมือนเดิม
ครับครับผม
ตอนนี้เราอายุ
ยี่สิบสามครับ
เราสูงเท่าไหร่
ส่วนร้อยห้าสิบเจ็ดครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
หกสิบครับห้าเก้าสิบ
เรามวยสไตล์หาเรามวยสไตล์อะไรครับ
มวยเดินครับ
แล้ววันนี้เรามาพบกับแก่นพิทักษ์
ครับ
เคยต่อยกันไหม
ไม่เคยครับ
อันนี้ครั้งแรกเลย
ครับผม
แล้วเราได้ศึกษาเกมมาต่อยเขาไหมยัง
ก็ดูมาบ้างครับ
เขาเป็นมวยสไตล์
ฝีมือครับเขาได้ครับ
แล้ววัน อ่าวันนี้เราวางเกมวางแผนให้ดี
ก็ตามสู้เนี่ยครับสู้อย่างเดียวเดินตามสไตล์ครับผม
อืมก็ตามสไตล์เราอะนะ บูดุดันเหมือนเดิม
ครับผม
ล่าสุดเราต่อยไปที่
ที่ตุป่าครับ
อ่าวันนั้นต่อยกับ
แสงเหนือจิ๋วครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะครับ
ชนะคะแนน
ครับผม
วันนั้นเวทเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบหกครับ
ร้อยยี่หกวันนี้มาต่อยร้อยยี่สี่เนาะ
ครับ
เมื่อกี้สอบหนักแล้วเป็นไงเกินหรือขาด
พอดีครับ
ก็คือมาผ่านเลยมาสบายร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ครับ เต็มร้อยครับผม
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พอมาชนะกับค่ายเหมือนเดิม
ครับ
ไฟท์เราคุมมากี่กิโลครับ
ผมมาสามโลได้ครับ
เราต่อยมวยไทยมาทั้งหมดเท่าไหร่ตอนนี้ประมาณ
ก็ก็หลายร้อยอยู่ครับ
รวมหลักร้อยบวกเนาะเราคนจังหวัด
อ่าอุบลราชธานีครับ
อาฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้หน่อย
อ่า ช่วยเชียร์จอมใจด้วยนะครับ จะทำให้เต็มที่ครับ
อ่าวันนี้ขอน้องโชคดีขอบคุณมากครับ
ครับ ครับผม
แนะนำ
ทัก
ตัวทางบ้านหน่อย
โนนบางซ้ายครับ
แก่นพิทักษ์นายาปาร์ควีวันนี้เจอกับจอมใจนะ วันนี้ร้อยเท่าไหร่อะ
ร้อยยี่สิบสี่ครับ
ร้อยยี่สิบสี่พอเช้ามาเกินไปเท่าไหร่
จุดห้าครับ
รอบนี้เราไปซ้อมอยู่ที่
เหมือนเดิมครับ ดูชลบุรีอาร์ตมวยไทยครับ
กับพี่ยงอะนะกี่วันรอบนี้ซ้อมมา
ครับ เดือนกว่าได้
เดือนหนึ่งวันนี้พิกัดเท่าไหร่ร้อยยี่สิบยี่สิบสี่เหรอ
ครับ
ล่าสุดเราชกไว้ร้อยเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบสี่ครับ
ก็เวทนี้โอเคนะ ไม่ต้องคุมเยอะ
ครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกเก้าครับ
ปล่อยๆครับ
ประมาณหกสิบเอ็ดหกสิบสองครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบสี่ครับ
หลังๆผลงานเรื่องสามไฟต์หลังที่ผ่านมา
สามไฟต์หลัง แพ้จัดพลอยสองไฟต์แล้วก็ชนะสมานชัย
ร้อยยี่สิบสี่หมดเลย
จัดพลอยร้อยยี่สิบสอง
แล้วอันไหนดีกว่าร้อยยี่สิบสองร้อยยี่สิบสี่เนี่ยยี่สิบสี่มันใหญ่ปะ
ได้ได้หมดครับ
แต่ก็แต่ก็เคยชกอยู่แล้วนะ เราเป็นมวยสไตล์
ครบเครื่องครับ
จอมใจเห็นไหม
เป็นครับ
เขายังไง
หมัดซ้ายแข้งซ้ายครับ
การหมันได้ก็น่าจะโอเคนะ
โอเคครับ
การหมันไม่ได้ก็ไหวอีกทีนึงอ่ะลูกหลานจากจังหวัด
ขอนแก่นครับ
เอาฝากให้ครับเชียร์นะ
ครับ วันนี้ช่วยเชียร์ผมด้วยนะครับ สู้เต็มที่แน่นอนครับ
อ่านี่ครับเนื้อตัวครับแกนพิทักษ์โอเคของบ้านน้องชายชุดนี้ครับ